รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยกับรายการรอบภูมิภาคนะคะ รายการของเราวันนี้เอาใจคุณผู้ชมที่รักในการทำการเกษตรอินทรีย์พาคุณผู้ชมมาบุกสวนป่าบ้านจันหอมที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยกันค่ะ ที่นี่นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มอบไอเดียดีๆ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ที่รักในการทำการเกษตรค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นสวนป่าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยปลูกพืชพันธุ์ที่หลากหลาย มีทั้งปลูกป่านะคะทำการเกษตรอินทรีย์และมีความรู้ดีๆ อีกหลายอย่างรอมาแบ่งปันให้คุณผู้ชม รายการของเราวันนี้บอกได้เลยว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปบุกบ้านกันค่ะ
แรกเริ่มเลยครับผมก็คือ ที่นี่เป็นที่มรดก ปลูก มะม่วงเป็นหลักก่อนครับผม แล้วก็พอดี แม่ แก ป่วย ผมรับราชการอยู่ก็เลยมาดูแลแทน เนาะแล้วก็ ดูแล้วคือว่ามะม่วงเนี่ยเริ่ม การตลาด ไม่ค่อยดีแล้วก็ต้องฉีดยาตลอด ผมก็เลยมาคิดว่าเอออายุประมาณห้าสิบแล้ว เรามาเปลี่ยน เป็นปลูกป่า เพื่อ รอวัยเกษียณ ก็เริ่มเอา พืชของ ไม้ป่าเนี่ยมาปลูก ทุกอย่างมาแซมในป่ามะม่วงครับ ก็คือเริ่มต้นก็คือใช้ ในแนวคือ ป่าเศรษฐกิจ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ครับหนึ่ง พอกิน เราปลูก พืช ผัก ที่กินได้ทั้งหมด ใช่ไหมสองพอใช้ เราก็ใช้ไม้อะ ของในสวนนี่แหละก็คือว่า จะทำหนึ่งทำรั้วทำข้างผัก หรือว่า มาเผาถ่าน ทำน้ำส้มควันไม้ สามแล้วก็ปลูกไม้ใหญ่ เป็นไม้เศรษฐกิจ อย่างไม้สักไม้ยางนาไม้อะไรนี่ครับคือเรียกว่าเป็นไม้เศรษฐกิจ ไว้เพื่อทำที่อยู่อาศัย สี่เป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำ คือเราปลูกป่าแล้ว ป่าไม้เนี่ยมีใบทับถมขึ้นมาเป็นความชุ่มชื้นของพื้นดินเราอีกอย่างรากสามารถอุ้มน้ำได้ครับผม มะม่วงอ่ะราคาแล้วก็ ราคาก็ไม่ค่อยดีละใช่ไหมแล้วก็เขา ปลูกกันได้ทั่วประเทศละมะม่วงเนี่ยทุกพื้นที่ปลูกได้หมด แล้วก็ปลูกง่ายสมัยก่อนมันจะปลูกโดยใช้ลูก กว่ากี่ปีเนี่ยกว่า มันจะงอกมากว่าจะมีผลใช่ไหมสมัยนี้เขาใช้ตอนใช้ทาบกิ่งอะไรได้หมดละคือปลูกปุ๊บ ถึงปีปุ๊บก็ได้ลูกกินละใช่ไหมฮะ ก็เลยผมก็คิดว่ามันจะ ลำบากละต่อไปอะคือว่าเราต้องฉีดยาต้องอะไรทุกอย่างการใช้จ่ายแล้วก็สารเคมี การราดสารของมะม่วงอ่ะ ผมก็เลยว่า ถ้าปลูกป่าแล้วสบายภายหน้า อย่างทำมะม่วงเนี่ยทั้งปีนะครับเราเราต้องทำงานตลอด แต่ถ้าปลูกป่าเนี่ย เราปลูกครั้งเดียวลงทุน หนึ่งเราเพาะเองก็ฟรีใช่ไหมหรือว่าเราซื้อมาต้นละสามบาทห้าบาทมาปลูกลงทุนครั้งเดียว สบายไปภายภาคหน้าเลยครับคือว่าปลูกติดแล้วถ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วปุ๊บเราก็ไม่ต้องทำอะไรฮะเราก็รอผลผลิตก็คือว่าหนึ่งเราขายอาจจะขายไม้ หรือเอามาทำแปรรูป หรืออีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้ามีผลมีอะไรสามารถร่วงลงมาเราสามารถมาเพาะเมล็ดขาย พืชพันธุ์ของไม้ป่านี้ได้ครับผมทุกคนจะต้องพูดคำนี้เลยครับ ปลูกป่าแล้วจะกินอะไรแล้วจะได้กินเมื่อไหร่ไอ้คือเขาคิดอีกอย่างเดียวคืออายุป่าเนี่ยมันจะนาน อย่างน้อยอ่ะอย่างไม้สักเนี่ย ที่จะตัดได้ประมาณยี่สิบห้าปี ใช่ไหมฮะแต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคือเราปลูกแล้วปุ๊บ เราสามารถ ทำอย่างอื่น ที่รอไม้สักโตยี่สิบห้าปีเนี่ยทำอย่างอื่นได้ เราอาจจะเริ่มอาจจะปลูกผักปลูกอะไร ไปควบคู่กันไปได้เลยครับเนี่ยคือว่าอย่างกล้วยเนี่ย ปลูกกล้วยเนี่ยคือว่า เพื่อเป็นคุมดิน ให้ ร่มเงากับไม้สักเราเวลาปลูกใหม่ๆใช่ไหมก็คือตัวนี้เราจะได้จากกล้วยเบื้องต้นเลยครับ
เราได้รู้กันไปแล้วนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นของสวนป่าบ้านจันหอมแห่งนี้นะคะได้เรียนรู้กันแล้วคุณพ่อได้เล่าคุณผู้ชมฟังแล้วนะคะ ว่าปลูกสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคืออะไร เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวิธีการทำกว่าสวนป่าบ้านจันหอมแห่งนี้ จะมีวันนี้ได้เขาต้องทำอะไรยังไงบ้างและผู้ที่จะมาคุยกับเราในรายการมีเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ ลูกสาวคุณพ่อนั่นเองนะคะ นั่นคือน้องลูกแก้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องลูกแก้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าพื้นที่เขาจัดสรรได้ดีมากเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมจะได้แบบว่าเห็นทุกมุมของสวนป่าบ้านจันหอมเนาะจุดนี้เป็นจุดแรกคืออะไรคะ
ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นโซนโคกหนองนาสามไร่ค่ะที่เราทำเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อ่าไปเชิญค่ะ
พอ
ตรงนี้แบ่งสัดส่วนอะไรยังไงบ้าง
ตรงนี้คือหนูจะมีสระหนึ่งลูกค่ะ ก็คือทำเป็นแบบแปลนของโคกหนองนาเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเขาจะให้มีน้ำอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
น้ำเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ลูกจากการแบ่ง
ก็ของหนูก็จะเอ่อสมมุติหนูมีสามไร่นะคะหนึ่งไร่หนูก็จะทำเป็นสระ
อือฮึ อ๋อแล้วตรงนี้คือโซนอะไร
อันนี้เป็นซุ้มหม่อนค่ะ
ว้าวช่วงมีหม่อนก็สามารถแบบเดินเก็บได้อะไรอย่างงี้
ก็มันมีสองอย่างค่ะหนูอยากจะเอาลูกหรือหนูอยากจะเอาใบ
อือฮึ อ๋อใช่ใบใบก็ใช้ได้
แต่หนูหนูจะเอาใบเพราะว่าให้มันเป็นซุ้มฉะนั้นลูกมันอาจจะน้อยหน่อย
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้เราก็จะเก็บใบเขาไว้ค่ะถ้าเกิดปกติแล้วเขาจะแบบลิใบออกเพื่อให้ลูกเขาออก
อือฮึ อ่าใช่
แต่ทีนี้พอเราอยากจะได้เป็นซุ้มปุ๊บแก้วก็เลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปลูกต้นหม่อนข้างนอกเอาลูกแล้วเราก็เอาใบตรงนี้
อือฮึ อาใช่ เนาะเพราะว่าเรามีหลากหลายพื้นที่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าที่ตรงนี้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยชอบมาศึกษาดูงานกัน
ค่ะ
เราก็เลยทำตรงนี้เป็นโคกหนองนาให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาได้นึกภาพออกบางทีคนมาดูงานแล้วเขานึกไม่ออกว่าเอ๊ะโคกหนองหนองนาทำยังไงเราก็เลยทำเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่า บางคน บางคนนะคะที่แก้วไปเจอเองนะคะเขามีพื้นที่น้อย
อา อะฮะ อาใช่
เขาอาจจะไม่ได้ใหญ่อย่างแก้วแต่
อืมๆ
เราก็เลยคิดว่าถ้าคนอื่นเขาทำใหญ่ๆอ่ะอาจจะมองภาพไม่ออก
อาใช่
เราก็เป็นจุดเหมือนเริ่มต้นว่า
อือฮึ
แค่สามไร่เราก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เนาะ
มีครบหมดทุกอย่าง
อาแล้วตรงนี้นอกจากมีสระแล้วนะคะมีซุ้มที่เอาไว้ปลูกหม่อนแล้วด้านในมีอะไรอีกแก้ว
ค่ะ ก็จะมีเป็นพวกเอ่อพืชสมุนไพรเป็นกล้วยแล้วก็มีมะยงชิดค่ะ
อา อ๋อ
ค่ะ
เป็นพืชสวนเพราะว่าคุณพ่อเล่าให้คุณผู้ชมฟังไว้เมื่อสักครู่นะคะว่าที่นี่ปลูกกล้วยประโยชน์ของกล้วยนั่นคือหนึ่งเลยการบำรุงดิน
ใช่ค่ะ
และเราสามารถเก็บกล้วยขายได้ตลอด
ได้ค่ะ
นี่เราแอบเป็นแม่ค้าขายกล้วยด้วยใช่ไหม <laughs>
ใช่ค่ะ ก็ของแก้วอะค่ะ ทำเป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ
อ๋อดีจัง
ค่ะ เป็นได้รับมาตรฐานออร์แกนิกเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
อือฮึ
ฉะนั้นกล้วยที่แก้วขายอะค่ะ ก็จะเป็นส่งโรงงานโดยตรง โดยที่ไม่ต้องไปวางตลาดเราได้ราคาที่มาตรฐานอยู่แล้ว
อุ๊ยดี อื
ค่ะ เพราะเราคุมคุณภาพตั้งแต่ต้น
ม อืม
ใช่ค่ะ ฉะนั้นในการที่ อย่างของแก้ว อย่างเงี้ยค่ะแก้วเริ่มจากที่ว่า
ค่ะ
ปลูกเอง
อือฮึ
ขายแปรรูป
อืม
ครบจบในที่เดียว
โอ้โฮ คือครบวงจรต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าแก้วเนี่ยเขาเป็น
<chuckles>
Young Smart Farmer ของจังหวัดสุโขทัยด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีพวกเพื่อนๆที่เริ่มทำด้วยกันเนี่ยก็คือศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันเราโตไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
มีอะไรก็จะมา sharing เรื่องความรู้กันเสมออา
ใช่ค่ะ
เอาเข้ามาข้างในร่มรื่นไหมล่ะถ่ายรูปสวยๆได้เลยคุณผู้ชมแล้วก็เป็นท่าน้ำแบบนี้นี่ช่วงลอยกระทงนี่เธอจัดงานลอยกระทงได้เลยนะเนี่ย <chuckles>
ใช่ค่ะเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ แก้วก็ให้กลุ่มทางสวนป่าบ้านจันทร์หอมอะค่ะ
อืม ค่ะ
เอ่อ ทำกิจกรรมเล็ก ๆ ก็คือเราก็เดินตัดกล้วยกันตัดต้นกล้วยมานั่งทำกันตรงนี้
อะฮะ
ทำกระทงแล้วก็ลอย
อุ๊ยดี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
ก็จะชวนพวก เอ่อ พี่ ๆ ในหมู่บ้าน หรือว่าคนที่เขาติดตามในแฟนเพจอยู่แล้ว
ค่ะ อะฮะๆ
อย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะจัดกิจกรรมนะ อะไรอย่างเงี้ย
อา
ค่ะ ก็ ก็จะมาจัดกิจกรรมกันบริเวณเนี้ยค่ะ
โอ้โฮมาคุณผู้ชมเข้ามานั่งด้านในกันดีกว่าแก้วเรามานั่งแบบว่าเมาท์กันตรงนี้อาด้านหลังของเราตรงนี้ก็คือเป็นอย่างที่แก้วบอกก็คือเป็นปลูกพวกไม้สวนแล้วก็ปลูกพวกสมุนไพรต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แบบถ้าอย่างข้างบนเนี้ยค่ะก่อนหน้านี้เราจะมีการปลูกข้าวด้วยค่ะแต่ก็ไม่เยอะนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แบบสัก สอง งานไว้กินเอง
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีเครื่องสีเองค่ะ
อะฮะ
แล้วก็คือทำกันในครบวงจร
ครบเลย
ใช่ค่ะ เราโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปข้างนอก ไม่ต้องไปซื้ออะไรกิน ถ้าถามว่าก่อนหน้านี้ที่เกิด ก เอ่อ โควิดอะค่ะ
อาใช่ๆๆคนอื่นเขาเดือดร้อนกันนะจ๊ะ
ค่ะ ที่นี่คือสบายมากค่ะ ต่อให้เราแบบปิดประตูอยู่ในนี้สบายค่ะ
อุดมมังสาหาร
โดยที่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีทั้งตัวป้องกันแนวกันชน มีทั้งอะไร
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยครบหมด ทั้งข้าว ปลา ทุกอย่างครบหมดเลยค่ะ
ฉันอิจฉาเธอมากๆคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นจุดแรกเท่านั้นนะคะจุดโคกหนองนายังเหลืออีกสามจุดด้านในนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าที่เนี่ยเขาทำสวนป่ายังไงและจุดสุดท้ายนั่นก็คือสินค้าแปรรูปว่าที่นี่มีสินค้าแปรรูปอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันต่อจ้า
<chuckles> ใช่ค่ะ
วันนี้ดิฉันมีความสุขมากทุกคนค่ะ เพราะว่ามาเหมือนแบบธิดาชาวสวนมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือร่มรื่น คนบางคนนะแก้ว นึกภาพแบบการทำสวนการทำป่าโอ้ยทำไมมันยากแค้นแสนเข็ญแต่พอมาจริงๆคือมันไม่ใช่อะค่ะมันมี feel แบบสวยๆ feel good แบบนี้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว
ก็ถ้าเกิดถามแก้วนะ
อืม
ปกติแล้วอะแก้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบอยู่ๆมาใจรักเกษตรไม่ใช่ค่ะ
อ่ะฮะ อ่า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 
ตอนแรกแก้วเรียนจบคหกรรมอาหารและโภชนาการ
ว้าว
แล้วก็ทำงานโรงพยาบาลแต่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจและอะไรต่างๆ
อืม อ่ะฮะ
พอทำงานในเมืองอะเราไม่ได้มีบ้านอยู่ เราต้องมีการเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
พ่อก็เลยบอกว่ากลับมาเถอะ
อืมกลับบ้านเรา
ไม่เป็นไร กลับมาเถอะ ไม่ ไม่ เราลอง ลองมาอยู่อย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จากเป็นแม่ค้าที่บ้านก็ค้าขาย มีร้านค้าเงี้ยมาเป็นแม่ค้า
อ่า อือหือ
แต่พ่อจะดื้อมาทำสวน เพราะว่าเป็นข้าราชการ
อ่า อือหือ
แล้วก็มาปลูกป่า แก้วถามว่าพ่อ ไอ้ที่ทำไปอะได้อะไรหรือยัง
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราลงไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พ่อบอกว่าก็ทำทำไปเถอะ เดี๋ยวอนาคตก็ได้ใช้ แต่แก้วก็มองว่าไม่สิ เราอยากที่จะมีอะไรที่
อืม อืม
ถ้าทำแล้วมันก็ต้องลุยให้เต็มที่อะไรเงี้ย
อ่า
แก้วก็เลยลงมาช่วยพ่อด้วย
อ่าฮะ อ่า
หาจากการแบบว่าพ่อก็เลยไปส่งไปเรียน เอ่อกสิกรรมธรรมชาติ
โอ้เลิศ
ของอาจารย์ยักษ์
อ่าใช่
หาแก้วก็ไปเรียนพื้นฐานว่าทำดินยังไง การจัดการแปลงสวนยังไง
อ่าฮะ
เอ่อ การที่เราจะดูแลพืชผักของเราทำยังไง แบบว่าใช้จุลินทรีย์อะไร เราจะเป็นออร์แกนิกเนี่ยทำยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
เราได้พื้นฐานมาบ้างแล้ว เราก็เลยลองมาปรับใช้
อือหือ
แล้วทีนี้พอแก้วมาปรับใช้ปุ๊บ ขอออร์แกนิกเลยค่ะ
อ๋อ
ทำสวนให้เป็นออร์แกนิก เหมือนเราแต่งตัวของตัวเองอะ
อ่าใช่
ก่อนที่เราจะไปโชว์ว่าเราทำอะไร
อ่า
คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้หรอกค่ะว่าแก้วทำอะไรอยู่หรือทำอะไร
อือหือ
แต่เราแค่ว่าถ้าเราทำตัวเองให้สวยก่อน
อ่า
เดี๋ยวข้างนอกเขาก็จะเห็นเองอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อฉันรักเธอ
<laughs> แล้วทีนี้พอแก้วแต่งตัวละ
อือหือ
แก้วก็ไปสมัครยังสมาร์ท
อืม
เลยค่ะ แล้วก็หนูอยากไปมีเครือข่าย
อ่า
อันดับแรกหนูอยากมีเพื่อน
อ่าใช่
ว่าใครทำเหมือนเราไหมในช่วงอายุแบบเราอ่ะ
เนาะ อืมอืม
แล้วก็มีแนวคิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอปีเนี้ยที่แก้วไปสมัครก็โชคดีที่มีกลุ่มที่เขาแบบไปกับเราจับมือไปด้วยกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันในหลายๆเรื่องนะคะ ตั้งแต่การปลูก การเอ่อแปรรูป
อืม อ่า
จนถึงจบการขาย
ใช
ฉะนั้นเราทำเป็นขั้นบันไดได้ถึงแบบถึงระดับที่เราพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ เนาะ
แล้วเราก็แบบจะต่อยอดพยายามต่อยอดหมายถึงว่าเราไม่ได้แค่ทำแค่ตัวเรา
อืม
แต่เราจะทำให้ทุกคนที่อยู่ในทีมเราและรอบข้างไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วทีมยังสมาร์ทสุโขทัยคุณผู้ชมคือเป็นทีมที่อีกหนึ่งทีมที่น่ารักมากๆเลยนะเขาชอบแบบการที่เขาแบบชอบดูแลกันเขามีอะไรเขาแบ่งปันกันตลอดเลยนะคะอ่ะอันนี้คือเป็นโซนที่แก้วปลูกอะไรบ้างเนี่ย
ก็จะมีเป็นกล้วยค่ะแล้วก็ภูพาเฮค่ะ
อ่ะ อ๋อไหนต้นไหน
ค่ะ
เขาเขาเขาคืออะไรอะลูก
จะเป็นคล้ายๆเหมือนมะพร้าวค่ะเนี่ยอย่างต้นนี้
อ๋อ พี่เห็นนี่นึกว่ามะพร้าวน้ำหอมธรรมดา
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นต้นภูพาเฮค่ะ แล้วก็คืออันเนี้ยคือยังอาจจะยังไม่เห็นว่าเราจะทำอะไรได้แต่ว่าเพราะว่าต้นไม้แก้วมีมะม่วงอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
มันก็เลยอาจจะแตกไม่ค่อยสวยมาก
อ่า
แต่ตอนเนี้ยกำลังกำลังจะแต่งแล้วค่ะ แล้วก็
ลูกของเขาเป็นยังไงเหมือนมะพร้าว
มันเขากินเป็นเหมือน
อินทผลัม
ไม่ใช่ค่ะ เป็นหน่อมันนะคะ คล้ายๆเหมือนกับ
อ๋อ
เอ่อ ยอดมะพร้าวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำเป็นยำทำแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาอา อ๋อ
โซนบ้านเราอาจจะยังไม่มีใครปลูก
เนาะ
ค่ะ แก้วก็เลยลองดูดูมาค่ะว่าเราทำอะไรได้บ้าง <laughs> ปลูกอะไรได้บ้าง
เนาะ
ถ้าเกิดไปได้ แก้วก็จะต่อยอดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีดีดีมาทดลองปลูกก่อนเลยมาเริ่มปลูกก่อนแล้วคือเธอมีกล้วยแซมทุกที่จริงๆเพราะประโยชน์จากกล้วยมันเยอะมากนะแก้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มากจริงๆค่ะ ตั้งแต่รากยันใบทุกอย่างค่ะ ค่ะ ก็เราจากพอเราได้ออร์แกนิกเนี่ย แก้วก็เอากล้วยส่งเข้าโรงงานแล้วใช่ไหมคะ พอกล้วยส่งเข้าโรงงานเนี่ย เราก็มีการว่าเราจะแปรรูปอะไรต่อ แก้วก็ทำกล้วยตากเองเรามีโดมเล็กๆทำกล้วยตาก
อ่า อืม
พอกล้วยตากเราขายได้ดี แก้วก็ยังจะมีผลิตภัณฑ์ต่อยอดอีก เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะค่ะ
ไปดูกันอ่าอันนี้โซนที่สองยังไม่หมดเพียงเท่านี้ต่อไปนะคะจะไปดูโซนการปลูกป่ากันบ้าง
ได้ค่ะ
เพราะว่าหลายคนนึกไม่ออกว่าเอ๊ะปลูกป่าแล้วปลูกแซมแล้วเราจะเก็บรายได้จากอะไรได้บ้างเพื่อมาขายนะคะเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันต่อเลยจ้า มาอีกโซนหนึ่งนะคะโซนนี้ทำความเข้าใจกันง่ายๆนั่นคือเป็นการโซนปลูกป่า
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างแก้วเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อย
ก็อย่างที่จะเห็นนะคะ เป็นซุ้มมีทั้งตะเคียนยางนา
อ๋อ ต้นตะเคียนเป็นต้นยังไงแก้วพี่อยากรู้จัง
สัก เดี๋ยวลองลองเดิน
ด้านในใช่ไหมมีตะเคียนมีสักมียางนา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือตัดขายได้ในในอนาคตเป็นไม้มีค่า
ใช่ค่ะก็
อืม
อันดับแรกเลยที่แก้วทำได้ก็คือทำถ่าน เรามีโรงถ่านเองนะคะ
อ่า
พวกกิ่งก้านสาขาที่เราบางทีถ้าเกิดว่า เออ มันมากเกินไปหรืออะไรเงี้ย เราก็เอามาทำเป็นเหมือนผลพลอยได้
อ๋อ ทำฐานเลย
ทำถ่านเลยได้น้ำส้มควันไม้อีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรที่เราจะตัดทิ้งเราสามารถเอามาขายได้หมด
ไม่มีอะไรทิ้งค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เนาะจริ ง
ขนาดพวกเศษใบไม้ ถ้าอย่าง ถ้าอย่างใบ เอ่อ ช่วงที่ฤดูใบไม้เขาร่วงมา
ๆค่ะ
แก้วก็จะเอาใบไม้ค่ะทำเป็นปุ๋ย
อืมดี
ค่ะ ทำเป็น เป็น เป็นทำ เราจะหมักปุ๋ยทิ้งเอาไว้เลยค่ะเป็นกองปุ๋ยเราเลย
อือฮึอือฮึ อ่า
ค่ะแล้วพอถึง พอถึงช่วงเวลาที่เขาได้ที่แล้วเนี่ย แก้วก็จะมาทำการ เอ่อ เอาแกลบ เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาคลุกทำปุ๋ยเองใช้เองในสวน
อ่าฮะ อื
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่จะ
ม
เข้ามาแล้วก็ออกไปง่ายๆใช่ค่ะ
นะทีนี้เปลี่ยนเป็นเงินได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่จะเปลี่ยนมุมมองใหม่เพราะเมื่อก่อนนะคนมองว่าปลูกป่าจะเอารายได้จากไหนจะเอาอะไรไปขายเห็นแล้วใช่ไหมคะพ่อบอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่าเราสามารถขายได้ทุกอย่างต้นสักเนี่ยยี่สิบห้าปีถึงจะสร้างบ้านได้แต่ในช่วงที่รอเนี่ยเราสามารถปลูกพืชอื่นๆแซมได้เพื่อจะสร้างรายได้
ใช่ค่ะ
ขนาดต้นสักต้นกิ่งก้านสาขาที่เราเนี่ยยังตัดเขาไปใช้ไม่ได้เราก็สามารถตัดกิ่งก้านสาขาของเขาไปทำถ่านขายได้
ใช่ค่ะ
จากการที่แก้วเนี่ยอยู่ในวงการการปลูกป่าแก้วคิดว่าการปลูกป่าเนี่ยมันส่งผลดีต่อการทำการเกษตรของแก้วยังไงบ้าง
คืออันดับแรกแก้วคิดว่าได้ร่มไม้ก่อน
ใช่
อันดับที่สองคืออย่างอย่างที่พ่อพูดตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเราอ่ะมีการปลูกกล้วยปลูกกล้วยหรือว่าต้นไม้อื่นๆที่เราได้ผลผลิตเป็นพี่เลี้ยงเขาอ่ะเราได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อือฮึ อ่า ใช
แล้วที่นี้พอเรามาปลูกป่าเนี่ยพอสองมาอ่ะกิ่งเขาเราก็ไปขายแล้วใช่ไหมคะอันดับที่สามเลยเถอะพอพอเราเห็นว่าป่าเรามันเริ่มโต
อืม
ไปจนเห็นรูปร่างแล้วว่ามันทำไงแกอาจจะมีการทำอย่างอื่นอย่างเช่นในความคิดแก้วแกชอบศิลปะด้วยชอบงาน handmade ใช่ค่ะแก้วอาจจะเอาเป็นผลผลิตจากเปลือกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำคือความคิดแก้วคือเยอะมากที่อยากจะทำแล้วหนูคิดว่ามันไม่ใช่แค่มองแค่ว่าปลูกป่าแล้วได้อะไรแต่คิดว่าถ้าเรามีพื้นที่แค่ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะปลูกต้นสองต้นแค่นั้นเราก็ได้ผลผลิตจากของเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ งานอาร์ตอืม เนาะ อืม เนาะแล้วมันเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวกับประเทศไทยของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
โดยยุคสภาวะขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะเวลาร้อนก็ร้อนมากเวลาฝนก็ฝนเยอะนะคะมันทำให้แบบว่าโลกของเราอ่ะมันเป็นแบบภาวะโลกร้อนแต่ถ้าเราเพิ่มพื้นที่สีเขียวมันก็จะลดความรุนแรงภัยกระทบจากผลจากธรรมชาติได้ดีขึ้นนะคะนี่ขนาดโซนนี้ยังมีเลยปลูกสมุนไพรนี่คืออะไรข่าตะไคร้มีหมด
ใช่ค่ะแซมแซมไปเรื่อยค่ะแล้วเดี๋ยวพอป่าเราเริ่มเต็มขึ้นมาเนี้ยก็จะมีเห็ดที่เราเห็นกันเห็ดแพงๆเห็ดโคนเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แซมเออ ที่นี่มีหมดเลย
ก็มีค่ะ
เลิศ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าป่าของเราชุ่มชื่นแล้วก็อย่างคือเราทำออร์แกนิก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็ดก็เลยขึ้นได้อืม
ใช่ค่ะ
แล้วการทำออร์แกนิกกับสวนป่าควบคู่กันเนี่ยมันลงตัวไหมแก้วมันยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะแค่มีป่าก็ ก็จบแล้วค่ะแค่ถ้าเราปลูกป่าเนี่ยเราเราหนึ่งเลยเราต้องการให้ป่าของเราอะ สูงใหญ่เติบโต
อ่าอือหืออือหือ
การที่เราใช้ยา
อืม
ไม้มันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ใช
ค่ะเราเราเราอันดับแรกเลยแค่คำว่าเราปลูกป่าเนี่ยออร์แกนิกเราขึ้นมาละเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องทำเป็น
่ อ่ะ
เขาเรียกนะโซนป้องกันนะคะ
อ่ะแนวกันชน
แนวกันชนแค่เราปลูกป่าก็ได้ละหนึ่ง
อืม เป็นแนวกันชนละ
ค่ะใช่ค่ะแล้วคำว่าออร์แกนิกเราแค่มาดูว่าเราทำอะไรทำยังไงมันไม่ยากค่ะการที่เราจะเป็นออร์แกนิก
อ่าฮะ
แค่เราหมั่น เอ่อเช็คตรวจดูว่ามันมีอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นั้นเองเนาะอ่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถมาเรียนรู้กับน้องแก้วแล้วก็คุณพ่อได้นะคะที่สวนป่าบ้านจันหอมนะคะจุดสุดท้ายเราจะไปดูสินค้าแปรรูปของเธอกันนะคะเพราะว่าแก้วเนี่ยเขาจบโภชนาการด้านอาหารมาด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าที่นี่จะนำผลิตภัณฑ์จากสวนนำไปแปรรูปเป็นอะไรกันบ้างไปกันค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
สำหรับใครที่ยังนึกไม่ออกนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในสวนอยู่ในป่าของเราเราจะนำมาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างนี่เลยอยู่ด้านหน้าของเราแล้วนะคะแก้วแนะนำหน่อยจ้าว่ามีอะไรบ้าง
ก็อันดับแรกนะคะ พอเราทำเป็นกล้วยนะคะแก้วก็จะมีเป็นกล้วยซะส่วนใหญ่นะคะเริ่มจากกล้วย่ตากค่ะ
อือหือ นี ว้าว
เป็นของดีของสวนเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อพัฒนาต่อมาก็มีกล้วยฉาบค่ะ กล้วยตากกล้วยฉาบเนี่ยจะเริ่มแรก เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
อือหือ อ่าฮะ
แต่พอเราจับจุดได้กล้วยตากที่เราหมายถึงว่าเราคัดแล้ว แล้วแล้วมีการ เอ่อเขาเรียกมีตำหนิ แก้วก็เลยมาจับเป็นตัวนี้แทนค่ะ
อ่า กี้
เป็นคุกกี้กล้วยตาก แล้วแก้วก็เอ่อผสมตัวธัญพืชเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพื่อให้มันมีความเปรี้ยวของแกรนเบอรี่เล็กๆ
อือหือ
แล้วก็หวานของตัวกล้วยตากด้วย อันนี้ค่ะก็จะได้ทำตัวนี้จากแพ็กเกจก็ของอุตสาหกรรมจังหวัดสุโขทัยที่เข้ามาช่วยแก้วในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อือหือ อุ๊ยดีจัง โอ้ดีมากเลยนะคะแล้วก็อยู่ด้านหน้ายังไม่หลุดความเป็นกล้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออะไรคะแก้ว
ก็จะเป็นไซรัปกล้วยค่ะตัวนี้ก็จะแทนน้ำผึ้ง
อืม
เพราะว่าบางท่านนะคะ
อื ม
ก็คือทานมัง ทานเจ
อาใช่
ทานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบว่าอยากจะหาความหวานทดแทนจากทางน้ำผึ้ง ก็เลยลองทำเป็นไซรัปกล้วยขึ้นมา เพราะว่ากินแทนน้ำผึ้งได้เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำเป็นอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
อา
เป็นเอ่อไซรัปกล้วยโซดา
ว้าว
แล้วก็อาจจะทำเป็นใส่สลัดผักนี้ก็ได้เลยค่ะ แทนน้ำผึ้งเลยค่ะแต่เราจะได้ความกลิ่นกล้วยเล็กๆของตัวเขาค่ะ
อ๋อ เนาะ ใช่ครับ
ส่วนที่ใครบอกว่าปลูกป่าแล้วได้อะไร
อะนี่เลย
นี่เลยค่ะ
คืออะไรจ๊ะ
น้ำส้มควันไม้ใสๆเลยค่ะ อันนี้แก้วผ่านกระบวนการเอ่อตกตะกอนของสารทาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ๊ย
จะเห็นว่าใสเลยก็ประมาณสองปีค่ะ กว่าจะได้ใสแบบนี้
โอ้โฮ
ค่ะ เราทำมาแบบ คือแบบเจ็ดปีที่เราทำมาเราพยายามที่จะว่าทำอะไรได้บ้าง
อือฮึ
หม่ำแบบเขาเรียกอะไรสะสม
ใช่เนาะ
<laughs> หาแล้วก็อย่างตัวเนี้ยแก้วจะแบบว่าเหมือนตัวขายดีของที่สวนเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็คือเขาทำได้ทุกอย่าง
ใช่ใช้อะไรได้บ้างแก้วแนะนำ
ในครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะเอ่ออย่างห้องครัวห้องน้ำเราสามารถเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็กำจัดกลิ่นหรือว่าไล่มดไล่แมลง
อืม
ค่ะในห้องน้ำจะใช้ดีหรือว่าอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยง
อืม
สัตว์เลี้ยงก็อย่างแก้วเลี้ยงน้องหมาไว้นะคะแล้วก็เอาสำลีอะค่ะ
ค่ะ
ชุบนิดหน่อยเช็ดตามบริเวณค่ะทางใต้ตัวเขาอะค่ะหรือว่าตามตามง่ามเขาของเขาเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นโซนเกษตรแล้วก็มาฉีดพ่นไล่แมลงอะไรอย่างงี้ค่ะ
อาใช่ อา อา อา
แล้วก็อย่างบางท่านนะคะแอบแบบ
ได้ๆๆๆ
คืออย่างมีบางคนเขาปวดฟัน
ค่ะ อา
เขารักไก่เอาสำลีแล้วก็ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าหายหนูก็เลยแบบโอ้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะเจ้าตัวยังไม่เคยแต่ว่ามีคนที่เคยซื้อไปแล้วแล้วแล้ว
จิ้มเหรอ <laughs> เออ
inbox มาบอกว่า
อืม
น้องพี่ลองอย่างเงี้ยตอนแรกพี่ก็กังวลนะแต่พอบอกว่ามันไล่แมลงได้พี่ก็เลยลองหนูถามแมลงอะไรพี่ฟันพี่
อ๋อ เป็นแมงในฝัน โอ้โฮอย่างงั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้คือเป็นราชินีของสวนอีกหนึ่งอย่างรองจากกล้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นหน่อไม้ค่ะ อันนี้ก็
อืม
ก็ไม่รู้ทำอะไร แล้วก็ทำเพลินๆบ้านๆทำ
ดองเลย
แล้วก็เวลามีงานบุญงานอะไรก็จัดเต็มค่ะ
อืม เนาะ
แกงหน่อไม้ แกงหยวกกล้วยอะไรของเราคือในในสวนเรามีครบหมดค่ะ
ครบเลย ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ที่บ้านของแก้วเนี่ย ติดต่อได้ช่องทางใดบ้าง สามารถมาได้ไหมคะ?
ก็ได้เลยค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีทาง เอ่อ เพจ เฟซบุ๊ก นะคะ สวนป่าบ้านจันหอม แล้วก็สุโขทัยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นสามารถติดตามได้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีกิจกรรมหรือว่าข่าวสารต่างๆนะคะ ก็ผ่านทางช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก ค่ะ แล้วก็หรืออาจจะ
อะฮะ
เอ่อ เข้ามาเที่ยวชมในสวนนะคะ ก็สามารถ เอ่อ search ใน Google Map ได้เลยค่ะ ว่าสวนป่าบ้านจันหอมก็จะขึ้นเลยค่ะ หรือว่าโทรมาหาแก้วก่อนก็ได้นะคะ เอ่อ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง สาม สี่ สอง แปด เก้า ค่ะ ลูกแก้วค่ะ สามารถโทรมาถามว่าน้องแก้วอยู่สวนไหมคะ
อือฮึ
พี่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปวันนี้อยากให้แก้วค่ะ ส่งแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมได้ชมรายการของเราอยู่นะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแฟนคลับที่รักในการทำการเกษตรนะคะ แต่เขาเนี่ยอยากได้แรงบันดาลใจ อยากหาแรงบันดาลใจ อยากให้น้องแก้วค่ะ ทิ้งท้ายมอบแรงบันดาลใจให้พวกเขาด้วยจ้ะ
ก็อย่างแก้วนะคะ เป็นเกษตรยุคใหม่ใหม่เลยนะคะ
อืม
ก็ว่าได้ เพราะว่าแก้วเองตอนแรกเลยก็ไม่ได้มีใจที่จะทำเกษตร
อือฮึ
แต่ด้วยหลายๆอย่างเราต้องมาทำตรงนี้ แต่ว่าอีกใจหนึ่งแก้วคิดว่า เอ้ย เราโชคดีที่เรามาตัดสินใจถูกทางที่มาทางนี้ เพราะว่าเราได้เจอกลุ่มเกษตรไม่ต้องกลัวนะคะ อย่างว่ามีคนยุคอย่างพ่อแก้ว แล้วก็กระโดดมาเป็นแก้วเนี่ย
อะฮะ
ก็คือยังมี Young Smart Farmer นะคะ
อืม
ถ้า ถ้าเกิดว่ารุ่นเดียวกันสามารถสมัคร Young Smart Farmer แล้วก็มาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่แบบเราได้นะคะ เพราะว่ามีทั้งเครือข่าย
อืม
มีทั้งความรู้ใหม่ๆที่เราจะมา เอ่อ เข้าร่วมกับคนยุค ยุค เอ่อ Y อีก Y อีกเจนนึงอะค่ะที่เราบางทีบอกว่าทำอะไรแล้ว
อาอือฮึ ๆ
การทำเกษตรอะหนู
อือฮึ
หนูเจอมาสองแบบ
อือฮึ
ก็คืออย่างรุ่นพ่อกับรุ่นหนูเนี่ยทำไม่เหมือนกัน
ใช่
อย่างรุ่นพ่อเขาจะแบบยุคดั้งเดิมต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่อย่างยุคเรายังมีเทคโนโลยีเข้ามาร่วมด้วยฉะนั้นแก้วคิดว่าเราไม่ต้องกลัวค่ะ
อา ใช่
ถ้าเกิดคนคุณทำไม่เป็นแต่มีพื้นที่ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนเราสามารถทำได้แน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ามัวคิดเริ่มต้นในการทำได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแก้วมากๆนะคะ ที่เปิดสวนเปิดบ้านแบ่งปันความรู้ดีๆให้คุณผู้ชมที่ชมรายการรอบภูมิภาคของเราอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ครั้งต่อไปอ้อมจะพาทุกคนไปพบกับแรงบันดาลใจที่ไหนรอในการติดตามรับชม สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ